สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456ป่าแมวเลยนะครับผมในเราก็อยู่กับค่ายแอมเบ็ด 168P เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ้ยก็มาอยู่กับยูทใหม่นะครับผมนะกับหน้าเกมใหม่ๆที่ไม่เคยเล่นเลยนะครับทุน 9,000 นะครับดอลลาร์โบนัสไปที่ bet 400 เลยแล้วกันนะครับผมนะ30 รอบเงาๆเฮ้ยตับไปครับผม เอาก็มานำเกมอันแมวหน่อยนะครับผมนะก็อยู่กับยูทใหม่ค่ายใหม่เนาะครับเนาะ <laughs> อ่ะไปกันเรื่อยๆครับผมกับ bet 400เหมือนเดิมนะครับผมนะ สายล่าโบนัสอยู่แล้วนะครับผม เอามันก็มีซีดีเท่าไหร่นะครับผมเงียบกิ๊บเลยบาทที่นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องเริ่มปบเปียะมาแล้วนะครับผมเอาจังหวะนี้พี่น้องเอ้ยตัวคูณมานะครับเปียะเข้าไปนะครับเอาแล้วไงวายแตกได้ไซงานอยู่นะครับเปียเข้าไปนะครับผมบังยังบ่ใหญ่บังยังบ่ใหญ่เฮ้ยเฮ้ยบังสวยงามเอาแล้วไงเฮ้ยแมวทองแตกแมวทองแตกบังนี้บังยังก็เอ๋คิดกระเปิบ 37,000 เรียบร้อยเลยนะครับผมหน้ารางวัลใหญ่แตกนะครับเอา บังนี่ก็ซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับ 40,000 หวานเจี๊ยบเลยนะครับพี่น้อง <laughs> บอกแล้วนะครับผมนะ เอาเข้าโบนัสตัวเลยป่ะนี่เรียบร้อยเรียบร้อยวึบวึบ ไปกันเรื่อยๆครับผมพี่น้องเอ้ยก็พยายามเปลี่ยนค่ายเล่นเรื่อยๆนะครับผมนะอย่าซ้ำค่ายเดิมบ่อยนะครับมันล็อก <laughs> แม่นดีใจแล้ว เอา โอ้ยเอาละหัวไหลก็ที่ข้างเลยนะครับผมยังเสรีอยู่ช่วงนี้ก็ได้ ไปกันเรื่อยๆครับพี่น้องเอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับบางนี่บางไงครับผมเอ๋เก่งครับผมมีบอมีบอเรียบร้อยเลยนะครับผมรางวัลใหญ่แตกนะครับเอา บางนี่ก็เมกะไปหนึ่งเทนะครับ 16,000 หวานเจี๊ยบ <laughs> ก็ที่หัวไหลเนาะที่ ไปกันเรื่อยๆครับผม ตอนนี้โบนัสเฮาก็ยังบ่ทันมาใกล้เลยนะครับผมนะก็ยังเงียบกิ๊บ ก็บ่ต้องเปลี่ยนใจดอกนะครับผมว่าเป็นอย่างข่อยคือตะโกนใส่ไหมนะครับผมนะขอย่านพวกเจ้าบ่ได้ยินนะครับว่าไอ้เก็บกระเพิ่มมีต่อมีเตียนบ่เอาแล้วไงจังหวะนี้นะครับคูณมาเพิ่มแล้วก็ไอ้เก็บกระเพิ่มเอาวายแตกได้ใช้ไหมเอ่ยโอ้ยบางโขลอพี่น้องให้เปียเข้าไปนะครับผมนะ มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยไอ้เก็บกระเพิ่มมีไหมเอ่ยเอามาอีกแล้วครับเปียเข้าไปนะครับผมมีอีกบ่ เรียบร้อยอีกแล้วนะครับผมรางวัลใหญ่แตกนะครับเอา บางนี่ก็มีกะไปหนึ่งเทนะครับ 14,000 หวานเจี๊ยบเลยนะครับพี่น้องเอ้ย ว่าจะครบ30 รอบแล้วโบนัสยังบ่ทันมาเลยนะครับผมนะเงียบกิ๊บ แตกแต่บังใหญ่ๆครับพี่น้องเอ้ย แตกแต่ข้างนอกเอาละนะครับผมนะถ้าแตกบังใหญ่พอดีเนาะเอาปักเข้าไปนะครับผมมีต่อมีเตียนบ่เอามาอีกดอกนี้ก็เปียเข้าไปนะครับผมมีบ่มีบ่ขออีกเนี่ยเอามาอีกก็เปียเข้าไปนะครับผมเอาแล้วไงจังหวะนี้หัวใจเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บนะครับผมนะเอาเรียบร้อยครับผมเข้าโบนัส bet 400แล้วนะครับเอาปิดท้ายเอ๋ครับผมมีต่อไหมเอ่ยมาอีกนะครับเปียเข้าไปนะครับผมมีอีกบ่ เรียบร้อยอีกแล้วนะครับผมนะก่อนเข้าโบนัสนะครับเอา บางนี่ก็เมกะไปหนึ่งเทนะครับอีก14,000เอาก่อนเข้าโบนัสก็เกือบแสนแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งโบนัสนะครับว่ามันสิแตกบ่นะครับอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งแมวหน่อยพี่น้องเอ้ย แมวน้อยรวมตัวกันนะครับผมอ่ะตัวคุณมาเรื่อยๆครับผม ตัวคุณเน้นๆตัวคุณเน้นๆ คุณเน้นๆครับผมบ่ต้องใส่งอกใส่งานมันดอกเอาคุณเน้นๆว่าเอ๋ครับผม เอามาอีกแล้วนะครับจังหวะนี้ก็เปียเข้าไปนะครับผมนะ มาอีกแล้วมันเปียเข้าไปนะครับผมนะเฮ้ยบางทีมันเอ๋เปียครับผม เรียบร้อยอีกแล้วนะครับผมรางวัลใหญ่แตกนะครับเอา บางนี่ก็เมกะไปหนึ่งเทนะครับโอ้ยบังเมกะออกรัวๆเลยครับพี่น้องเอ้ย บ่มีบังซุปเปอร์เลยนะครับผมนะขอบังซุปเปอร์จากบังเลยนะ บังซุปเปอร์ข่อยอยู่ไสนอ คูณ12รอเต็มเคียงนะครับผมนะ ว่าแต่เขาซอดยังไงครับผมคูณเข้าไปนะครับผมสปินกับซิเบิร์ดแล้วละ คูณมาหลายๆมันมักบ่แตกได้กิมผีบ้าเนี่ยปักเข้าไป <laughs> เข็มผีบ้ามัน <laughs> โอ้ยแหงเปิดซีรีส์มาให้ข่อยอยู่ <laughs> ปกติก็นั่นอยู่แล้วนะครับผมสมองนี่ไปเบิดแล้วล่ะอ่ะโอเคนะครับผมนะโบนัสก็บ่แตกนะครับก็จบไปที่17,000นะครับผมนะอันนี้ bet 400นะครับก็ถือว่าแตกน้อยนะครับผมนะอ่ะ ก็ได้เบิ่งฉากสวยๆงามๆไปหลายฉากนะครับพี่น้องเนาะเอาโอเคนะครับผมนะก็บ่ไปต่อแล้วนะครับผมนะเซาเลยดีกว่านะครับพี่น้องเนาะทุน 9,000 นะครับผมนะก็แตกมา100,000ก็เอาละนะครับปะเดี๋ยวเข้าไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่านะครับพี่น้องเนาะแตกแล้วก็แยกย้ายกันเหมือนเดิมสแล้วนะครับแบบป้ายป้ายป้าย